สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเนาะจ้ะ มือนี้มาหยัง มา
ค่ะ
ไปได้ไอ้นี่มา
มา
เดากันดูจ้าว่าอีหยัง เดาบางฮะ บักโม่บักแตงบักพร้าว บักฮุ้งเสลยว่าอีหยัง
Wow. Mm. Mm.
อ่าบักบวบ บักบวบจ้ะ บักบวบจาก product from Mexico เบิ่งดูใหญ่ ซูมดูใหญ่บ่ โอ้โหแข็งก็แข็ง เดี๋ยวสิมาเอาเดี๋ยวเอาอันนี้ลง เดี๋ยวสิมามาผ่ายไปว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
She'll be right back.
เอานี่ เดี๋ยวสิมาผ่ายเบิ่งว่ามันเป็นยังไงเด้อเดี๋ยวไปเอามีดกันเอามีดกัน เออบ่ได้อ่ะซูมมาดูมามาเบิ่งเดี๋ยวจะยังมีสติกเกอร์บอก peel very hard เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่มาช่วยเพราะว่าอยากให้
Hit it. One more time.
โอ้ไม่ โอ้มันแข็งอีหลีนะ
Oh
แข็งอีหลีจ้ะแข็งแข็งกาบมันน่ะจ้ะเปลือกมันน่ะจ้ะ
Um.
เปลือกเพิ่นแข็งแข็ง โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยลูกสาวโอ้ย เดี๋ยวเพิ่น
โอ้ย
โอ้ยนี่ก็บ่เคยเห็นจักเชี่ย
Open, open! Why don't you want to open? What? We're doing surgery on you.
ตอนที่แรกอ่านึกว่าบักแตง บัดแล้วเบิ่งในสติกเกอร์บ่แม่นบักแตงแม่อ่า squash ว่าซั่นอ่าก็คือบักบวบ อ่าเบิ่งดู
Ah.
ก็บักบวบอีหลีเด้มามา can you zoom ก็บักบวบอีหลีจ้าถ้าเห็นใกล้ๆเบิ่งเด้
Yasu.
บอกได้มีใยเหมือนบักบวบเวลาเฮาผ่าข้างในน่ะจ้ะ เออแม่ เออ แค่ นอกจากแบบนี้เดี๋ยวสิการให้เบิ่ง
แข็งมาก
กะอย่าอย่าลืมมาฝากเป็นกำลังใจนอกจากมีอย่างเดียวหนึ่งจะมา อ่า อัปเดตวิดีโออ่าพยายามอัปเดตวิดีโอเรื่อยๆเนาะจ้ะอ่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า